ลานยายทองคำ ลานยายทองคำเป็นลานสำหรับขายสินค้าของตำบลด่านเกวียน เปิดให้บริการในปีพ.ศ. 2554 โดยในอดีตนั้น บริเวณนี้เคยเป็นบ่อเลี้ยงปลามาก่อน ต่อมาจึงได้มีแนวคิดที่จะสร้างเป็นลานสำหรับรวบรวมสินค้าภายในตำบลด่านเกวียน จึงทำการถมที่และพัฒนาเพื่อเป็นพื้นที่สำหรับขายสินค้าได้บนพื้นที่กว่า 6 ไร่ ซึ่งภายในลานยายทองคำประกอบไปด้วยร้านค้าที่มีสินค้ามากมาย ซึ่งเป็นสินค้าที่ชาวบ้านในตำบลด่านเกวียนได้ผลิตขึ้นและนำมาขายในบริเวณนี้ ถือเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้แก่บ้านด่านเกวียนอีกทางหนึ่ง